โอเคครับ ก็ขอสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง TheBossZaZ TH นะครับผม ก็ผมตอนนี้ผมผมก็เพิ่งกลับมาจากต่างประเทศนะครับผมชื่อประเทศอังกฤษนะครับผมไปทริปยาวๆเลยไม่ได้ทำคลิปนานเลยนะครับผม ก็นะผมผมมีแขกรับเชิญพิเศษมานะผมนั่นคือน้อง WhiteFoxTH นะผมก็อย่าลืมไปกดติดตามน้องเขาด้วยนะครับผม ในวันนี้นะครับผมผมก็จะมาพูดเรื่องอัปเดตของ map Jailbreak นะครับผมเป็นการอัปเดต Mid Season ที่ เก้า นะครับผม ในเดือนพฤษภาคมเนี่ยนะครับผม ในปี สองพันยี่สิบสอง ด้วย โอเคนะผมเรามาเริ่มเนื้อหาของเราเกิดครับผม อย่างที่เห็นข้างหลังนี้ครับผม นี่ก็คือการอัปเดตครั้งใหม่ครับผม จากที่ผมเห็นก็มันคือเครื่องบินเจ็ตนั่นแหละครับผม ซึ่งเครื่องบินเจ็ตนะครับผม ถามว่าคุณสามารถขับได้หรือเปล่าครับผมคำตอบก็คือ คุณไม่สามารถซื้อได้หรือไม่สามารถขับอะไรได้ทั้งนั้น คือแบบคุณไม่สามารถขับเล่นได้เลยครับผม แต่คือรูปทรงคือคือแบบ คือมันมันใหญ่มากเลยครับผม ถ้าเทียบกับเจ็ตธรรมดาไอ้ตรงข้างหลังนั้นใช่ไหมครับผมเอาเจ็ตนั้นมันไม่ spoil เหรอวะ คือก็คือมันก็ใหญ่อยู่เหมือนกันนะผม สามารถสำรวจมาข้างในได้ครับผม นี่อย่างนี้เลยครับผม มีห้องนักบินด้วยครับผม แต่ว่าดูการบังคับเครื่องบินครับผมมาดูว่างเปล่าครับผม น่าจะบังคับไม่ได้นะครับผม ซึ่งนะผมถามว่าเครื่องบินคือมันทำอะไรได้หรือเปล่าครับผม คือแบบมันสามารถ launch ได้ผม launch คือการทริปครับผม เหมือนกับว่าอารมณ์ว่าเราซื้อตั๋วเครื่องบินนี้ครับผม เดี๋ยวผมจะทำให้ดูครับผม คือการ launch นะครับผม ไปแล้วเราก็ออกทริปเราเป็นผู้โดยสารนะครับผม แล้วก็มันก็จะบินอย่างนี้คือแบบ คือแบบมันเร็วชิบหายเลยโว้ย แล้วเราก็ลงมายังสนามบินที่ชื่อว่า อ่า Bunty Bay Airport นะครับผม เป็นสนามบินในเมืองเก่าตรงนี้นะครับผม ซึ่งนะครับผม การที่คุณจะซื้อได้ผมต้องมีเงินถึง ห้าพัน นะผม เป็นการซื้อตั๋วนั่นแหละครับผม คือเราไม่สามารถขับได้ครับผม แต่เราเป็นแค่ผู้โดยสารนะครับผม เหมือนกับว่าเครื่องบินนี้ครับผม มันจะให้เรานะครับผมทิปแล้วผม คือกับ การเดินทางข้ามแมปครับผม จากสนามบินตรงเนี้ย คือแบบก็รู้ว่าผมอัปเดตนี้ครับผม คือแบบอัปเดต ในเดือนเมษายนนี้ครับผม หลัง live event จบแล้วผม map มันก็จะใหญ่ขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะผม โอ้ ถ้ารวมนี้ก็ประมาณก็ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะผม ผมไม่แน่ใจนะผมว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ จริงหรือเปล่าครับผม จากสนามบินตรงนี้ แล้วก็มาตรงนี้ คือแบบก็มันก็ไกลอยู่นะครับผม นี่มาที่เมือง Crater City ครับผม มันอ่านว่าอะไรก็ไม่รู้ครับผม น่าจะอ่านว่า Crater City นั่นแหละ แล้วก็เรามาถึงสนามบินแล้วครับผม มันก็จะมีเฟอร์รารี่จอดด้วยครับผม อ่ะ แล้วเครื่องบินที่ปล้นนะครับผม มันก็จะย้ายมาครับผม สนามบินตรงนี้ก็มีสองรันเวย์แล้วครับผม ให้มันดูความเหมือน international มากขึ้นนะครับผม ก็ใช้สำหรับในการแบบ โอ้ยหนีตำรวจได้ครับผม เวลาแบบตำรวจมาไล่เราใช่ไหม เราก็กดนี้ ให้ไวเลยครับผม แล้วก็บินมาอย่างนี้เลยครับผม แต่ว่าประตูมันก็จะปิดช้าหน่อยครับผม อันนี้คือการขากลับครับผม ขากลับไปไปที่เมืองใหม่ครับผม นี่แล้วก็สามารถดูวิวเมืองได้ครับผม นี่อย่างนี้เลย ดูวิวได้เต็มๆ ส่วนนี้ก็ดูได้ครับผม แล้วก็มันจะมีเครื่องบินอีกลำหนึ่งครับผม เป็น เป็นเหมือนกันผัดครับผม เหมือนเครื่องบินนี้ จะไปส่งที่ไอสนามบินตรงนั้นครับผม เพื่อให้ ให้คนที่อยู่ตรงนั้นมา มาลัน แล้วก็ลงมาที่นี่ได้ครับผม อ่า ก็มีรถเฟอร์รารี่จอดด้วยครับผม เคอัปเดตก็มีแค่นี้ครับผม เรื่องเครื่องบินใหม่ครับผม เราไปดูที่อัปเดตส่วนต่อไปเลยนะครับผม เป็นอัปเดตที่ เกี่ยวกับแบงค์ครับผม แบงค์ครับผม ทุกคนจำได้ใช่ไหมครับผมว่า แบงค์ครับผม มันโดนอุกกาบาต ชน ชนตึกตรงสูงสุดใช่ไหมครับผม ตรงแบงค์ มาแล้ว มาแล้ว ปูม โอ้โห แบงค์ ไอ้เชี่ย
รถกูกระเด็นเลยเฮียอะไรเนี่ย
เชี่ย ปูม สะพาน สะพาน ปูม โอ้โห
โอ้
นั่นแหละครับผม มันทำให้เกิดความเสียหายตรงแค่ชั้นบนครับผม แต่ตรงเฮลิคอปเตอร์ครับผมที่มันมีลานจอดครับผม มันซ่อมไวชิบหายเลย ที่ผมบอกในคลิป ไม่ดิ ผมไม่ได้บอกนะครับผม บอกใน TikTok นะ ที่ผมบอกว่า เอ่อ แบงค์อะ แม่งซ่อมช้ากว่าสะพานโกลเด้นเกตอีกครับผม คือไม่รู้ว่า ผู้สร้างเขาคิดอะไรอยู่ครับผม แต่นี่ก็คือคำตอบแล้วครับผม มันคือการแบบ เดี๋ยวผมจะไปให้ทุกคนดูต่อหน้าต่อตาเลยครับผม แต่ขออนุญาตไปที่แบงก์ก่อนนะครับ อ่า แล้วนี่ก็คือ หน้าตาของตึกแบงค์ใหม่ครับผม คือแบบมันดูใหญ่ขึ้นนะครับผม แต่ตึกก็สีก็เหมือนเดิมนั่นแหละครับผม แค่แค่เพิ่มขนาดเฉยๆนะครับผม ข้างในภายนอกก็เปลี่ยนใหม่หมดเลยครับผม นี่ ก็ไปดูครับผม ขอสำรวจที่นี่ก่อนนะผม ก่อนที่จะไปปล้นนะผม ซึ่งผมไม่มีคีย์การ์ดนะผม ไอ้ข้างล่างนี่คืออะไรครับผม น่าจะเป็นทางออกนั่นแน่นอนนะครับผม โอเค เดี๋ยวไปดูชั้นบนนะผม เป็นชั้นเฮลิคอปเตอร์ครับผม เนี่ย ตึกตึกที่ที่ผมมอง ที่ที่มันโดนถล่มนะผม ความเสียหายตรงชั้นนี้ครับผม มันก็ได้แบบเพิ่มขึ้นมาครับผม เป็นเหมือนทางออกอีกทางหนึ่งเลยครับผม อ่า เฮลิคอปเตอร์ก็เหมือนเดิมเลยครับผม อ่ะ แล้วก็ลงมา ซึ่งทางเข้าแบงก์ก็ผมก็มีอยู่ ทั้งหมดถึงสามทางครับผม ทางนี้ ทางนี้ แล้วก็ด้านหลังอีกทางหนึ่งครับผม ติดตรงนี้เลยครับผม ซึ่งนะผมผมมีโค้ดมาแจกด้วยครับผม ซึ่งนะผม เอ ที เอ็ม ก็ผมก็จะเปลี่ยนเหมือนกันนะผม ก็เมื่อก่อนนะผมถ้าเกิดคุณเดินผ่านนะผมมันจะขึ้นหน้าจอ redeem เลยครับผม ซึ่งมันน่ารำคาญมากครับผม แต่รอบนี้ก็ผมก็ก็เปลี่ยนใหม่นะครับผม ให้กด E เป็นการ Open เอ ที เอ็ม มาแล้วนะผม ก็โค้ดก็คือ PrivateJet ครับผม ไม่รู้ถูกหรือเปล่าครับผม โอเค ถูกก็ต้องนะผม ก็โค้ดนี้ก็มีเวลาจำกัดนะผม ก็อย่าลืมไปใส่ด้วยผม คือแบบหลังที่ผมอัดคลิปไปในวันจันทร์นะผม โค้ดน่าจะหมดแล้วแล้วผมก็เสียใจด้วยนะผม ไปะเดี๋ยวผมต้องรอให้น้องไวท์ฟ็อกครับผม มาเปิดประตูแบงค์ครับผม ซึ่งผมไม่มีคีย์การ์ด อ่า ผมก็ได้คีย์การ์ดมาแล้วผมก็ใช้เวลานานชิบหายเลยครับผม กว่าจะได้มันมาครับผม มาแล้วผมเดี๋ยวผมขอเริ่มไปปล้นเลยครับผม ซึ่งเดี๋ยวผมขอ ขอดูประขอไปสำรวจทางเข้าก่อนนะผม อ่า อ่า ถ้าเกิดผม drop คีย์การ์ดตรงนี้ไปครับผม ไม่รู้ตรงนี้จะเปิดได้หรือเปล่า อ่ะ นี่ก็เปิดไม่ได้ครับผม เราต้องใช้คีย์การ์ดครับผมในการเข้าไปครับผม พอเข้าไปเสียง เสียงติ้งติ้งติ้งมันยังไม่ขึ้นนะผม คือ คือมันเข้าทางนั้นได้ครับผม แต่ว่าผมจะเข้าทางนี้นะผมในวันนี้ มา เดี๋ยว โอเค พอเข้ามาแล้วก็ อ๋อ คือ คือห้องสุ่มมันยังมีอยู่ครับผม ในตอนตอนที่ผมเห็นไอคลิปคลิปฝรั่งครับผม มันเห็นมีมีห้องใหม่ครับผม ไม่รู้ว่าตรงนั้นคือห้องอะไรครับผม เป็นห้องเป็นสีเขียวเขียวนะครับผม คือ คือมันเขาเขาได้เพิ่มห้องมาใหม่ครับผม เป็น เป็นเหมือนชั้นบนเลยครับผม รู้สึกว่าวันนี้ผมจะโชคร้ายหน่อยครับที่ผมไม่ได้อัดเจอห้องใหม่ครับผม ก็ไม่เป็นไรครับผม ก็ก็ใครอยากดูช่องน้องไวฟอสก็ไปดูได้ครับผม ก็เขาก็มีให้ดูอยู่นะครับผม อ้าวผมปล้นแค่ไหนได้แค่นั้นนะผม เพราะว่ามันได้ตังค์สี่พันอยู่แล้วครับผม ไอห้องเนี้ย ห้อง basement เออผมผมผมนึกว่าไอห้องสุ่มมันจะไม่มีต่อไปแล้วผม ไอตอนตอนที่ระหว่างที่ผมนั้นปล้นนอกรอบป่ะผม ผมเห็นมันมีห้องใหม่ครับผม อ่ะ เท่านี้แบงก์ก็สำเร็จแล้วนะผม ผ่านนะผม เดี๋ยวเราไปดูที่อัปเดตส่วนต่อไปเลยครับผม ทุกคนเห็นตรงนี้ใช่หรือเปล่าครับผม ตรงนี้คือมันจะเคยเป็นที่ตั้งของร้านรถหนึ่งล้านนะผม เป็น หนึ่ง เอ็ม นะครับผม ซึ่งตอนนี้ได้รื้อถอนไปแล้วครับผม ซึ่งตอนนี้ก็ได้ไปตั้งศูนย์ใหม่อยู่ที่เมืองใหม่ครับผม ซึ่งนะผม อัปเดตนี้ครับผม ผมขอพูดเรื่องเกี่ยวกับ Crater City Location นะผม ซึ่งนะผม จากที่หลังไลฟ์อีเวนต์มาจบแล้วผม เมืองมันก็ดูร้างๆนะผม มันก็จะไม่มีแบบเหมือนทางเข้าแล้วผม เหมือนสร้างไว้ทิ้งๆก่อน แล้วก็ค่อยมาสร้างไอ้ตรงแถบตึกครับผม มันเหมือนมี location ใหม่ครับผม นี่ นี่ครับผม นี่คือร้านรถ หนึ่ง เอ็ม แล้วผมได้ตั้งใหม่อยู่ที่เมืองแล้วนะผม ซึ่งก็อยู่ไกลขึ้นนะผม มันทุกคนมันก็ไม่ชินนะผม อ่ะก็ทุกอย่างก็ครบมันครบหมดนะครับผม แล้วก็เฮลิคอปเตอร์ก็เข้ามาทางนี้ แล้วก็ขึ้นไปครับผม นี่ แล้วก็เอาฮอได้ครับผม ผมเชื่อว่าไอ้ลานว่างๆเนี้ย ผมว่าควรควรมีเฮลิคอปเตอร์ลำใหม่ครับผม ฮอลำร้านหนึ่งอ่ะ เออ ควรมีเพิ่มนะครับผม ตรงนี้ก็เป็นร้านปืนนะครับผม ร้านปืนก็ใหญ่ขึ้นนะครับผม เป็นร้านปืนสาขาที่สามครับผม ใน Jailbreak ครับผม แต่ว่าสาขานี้ก็ผมมันจะไม่มีที่ซ้อมยิงปืนนะครับผม ผมไม่รู้ว่าเขาไม่ได้เพิ่มมาหรือเปล่าครับผม หรือว่าสร้างสร้างไว้เพื่อไว้ซื้อปืนอย่างเดียวนะครับผม นี้เลยครับผม แล้วก็อีกที่หนึ่งก็ผมเป็นกาลาดครับผม กาลาดจะอยู่สุดขอบแมปเลยครับผม เดี๋ยวผมจะพาไปดูครับผม มันจะอยู่ใต้สะพานตรงนี้ครับผม นี่ครับผม กาลาดอยู่ตรงนี้ครับผม สามารถมาสปอร์รถหรือมาแต่งรถก็ได้ครับผม เดี๋ยวผมขอดูภายในกาลาดก่อนนะครับผม ซึ่งตรงนี้ก็เข้าได้ครับผม แต่ว่าคุณไม่สามารถเข้าไปตรงนี้ได้ครับผม นี่ ไม่รู้ว่าทำไมครับผม ก็ให้เรามาสปอร์รถตรงนี้ครับผม นี่ครับผม แต่ผมจะไม่สปอร์รถผมเพราะว่าผมขับเฮลิคอปเตอร์ครับผม อ่า ตรงนี้ก็ไปไม่ได้เหมือนเดิมแล้วผม เรามาดูที่อัปเดตส่วนต่อไปครับผมเป็นอัปเดตที่เกี่ยวกับ Combat ครับผม ซึ่งเรื่อง Combat ครับผม มีการเพิ่มสิ่งหนึ่งเข้ามาใหม่ครับผม เดี๋ยวขอให้น้องเขาไปที่เมืองนี้ก่อนนะครับผม ซึ่งนะผมผมก็จะมาพูดเรื่องเกี่ยวกับ Combat นะผม ซึ่งการเรื่อง Combat นี้ก็ผมเป็นเรื่องการ พี วี พี กันนะครับผม ซึ่งนะผมผมจะให้น้องไวฟอร์กับผมยิงมาทางผมนะครับผม คือนะผมเวลามีใครก็ตามที่ยิงผมผมมันจะขึ้นหน้าจอแบบนี้เลยครับผม ยิงมาอีกรอบหนึ่งอ่าเหมือนเหมือนจะบอกตำแหน่งของของศัตรูครับผม ว่าศัตรูยิงมาทางไหนครับผม ยิงมาเอ้ยใช้ใช้ปืนกลไม่ก็ปืนพกก็ได้เออปืนพกก็ได้ อ่านี่มันจะบอกทางแล้วผม อ่าแล้วเราก็ยิงได้ผมนี่ ซึ่งนะผม ซึ่งกระสุนกระสุนที่คุณกำลังดูครับผม ผมจะเรียกว่าอะไรก็อะไรก็ไม่รู้นะผม คือ damage กระสุนนะผม มันจะไม่นับรวมแล้วนะผม จากที่เมื่อก่อนมันจะนับรวมทั้งหมดเลยครับผม ก็มันจะขึ้นแบบรัวๆอย่างนี้เลยครับผมมาเดี๋ยวให้มีมีใช่ไหมปืนเนี่ย แล้วก็ combat combat หนึ่งครับผมเป็น combat ที่เกี่ยวกับ wallbang ครับผม ซึ่ง wallbang ครับผม ถ้าแปลเป็นภาษาไทยก็ผม ผมไม่รู้ว่ามันแปลว่าอะไรครับผม แต่ผมจะทำให้ดูว่าผม ว่ามันคือสิ่งนี้ครับผม นี่ครับผม ศัตรูที่อยู่ตรงแบบในกระจกในกระจกหรือว่าในกำแพงนะครับผม คุณสามารถยิงทะลุได้ครับผมนี่ครับผม คือสิ่งที่น่าสนใจอย่างหนึ่งครับผม เราเวลาเรายิงรัวๆอย่างนี้ครับผม แล้วก็เวลาเรายิงทะลุตัวนะครับผม มันจะ damage น้อยลงนะผม นี่อย่างนี้เลยครับผม ซึ่งก็ถือว่าดีเหมือนกันนะผม เดี๋ยวให้น้องไวฟอร์กับผมมานั่งรถนะผม ไหนลองนั่งโมบายดูครับผม อ่าโมบายนี้ไม่รู้ว่ามันจะ damage น้อยหรือเปล่านะผม เฮ้ย ไม่จริงนะ อ๋อโอเคเคเข้าใจแล้ว มันต้องโดนตัว คือแบบถ้าเราโดนตัวรถแล้วก็โดนตัวน้องเขาไปด้วยครับผม damage มันก็จะลดนะครับผม รถคันอื่นก็เหมือนกันนะผม คือเมื่อก่อนนะผมมันจะยิง damage แบบเต็มๆเลยครับผม แต่ปัจจุบันนี้ก็ผมมันจะแบบจะลด damage แล้วผมถ้าเกิดคุณอยู่ในรถนะผมถ้าเกิดคุณถูกยิงนะครับผม มาเดี๋ยวเราไปดูรถถังกันนะครับผม เป็นระเบิดครับผม นี่ประจันหน้ากันนะผม เวลาเรายิงใส่ตัวนะผม อย่างนี้เลยครับผม มันก็เป็นระเบิดนั่นแหละครับผม มันก็ไม่เหมือนแบบกระสุนปืนนะผม เดี๋ยวผมจะลอง sniper ด้วยนะผม อ่าแล้วก็อีกอย่างที่ผมลืมบอกนะผม ตั้งแต่มีรถถังมาผมไม่เคยได้ทดสอบเรื่องการ อยู่ดีก็มืดเฉยก็ผม <laughs> แต่ก็เห็นอยู่นะผม โอเค เดี๋ยวลองยิงดูว่าผม คือ damage นะผม เวลาเราโดนนะผมมันก็จะเพิ่มขึ้นนะผม คือแบบเหมือนเหมือนเรามีเกราะครับผม รถถังครับผม มันคุ้มกันเราได้ครับผม ที่ผมนั้นลืมบอกตั้งแต่ตอนที่มีรถถังเข้ามาใหม่ครับผม และนี่ก็คือ คอมแบทนะผม เป็นสิ่งสุดท้ายแล้วนะผม ก็สำหรับคลิปนี้ครับผมก็ขอตัวลาก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าผมก็อย่าลืมไปกดติดตามช่องน้องไวฟ็อกด้วยนะผม ก็ไอที่ผมนั้นรีวิวเครื่องบินไปครับผม ผมนึกว่ามันจะขับเล่นได้ครับผม ผมก็เลยแบบเตรียมตังรอไว้แบบเพื่อซื้อลำนี้มาขับเล่นได้เลยครับผม แต่ที่ไหนได้ครับผมมันก็ขับไม่ได้ครับผม เอาไว้ใช้สลับเป็นผู้โดยสารเท่านั้นนะผม ก็สวัสดีไปแล้วผม สวัสดีครับ บายขอเสริมให้นิดนึงนะผม เดี๋ยวเรามาลุ้นกัน โอเคนะผม ใช่ครับผม แบงค์ครับผม นี่ครับผมคือห้องใหม่ของแบงค์ครับผม ผมต้องดูชื่อในห้องนี้ผมว่ามันชื่อว่าอะไรครับผม ไม่รู้ว่า Jailbreak มันติดไว้หรือเปล่าครับผม เอ้ย เองให้ Cinemax พี่ดิ Cinemax Cinemax ซึ่งห้องนี้ก็ง่ายเหมือนกันนะผม แค่คุณกระโดดข้ามเลเซอร์มาแค่นี้ครับผม แต่ตรงกำแพงเลเซอร์นั้นนะผม คุณห้ามผ่านเด็ดขาดนะผม ซึ่งห้องใหม่นี้ก็ผมได้เงินน้อยกว่าเดิมก็ผมได้แค่สี่พันนะครับผม โอเค นี่ครับผม ระหว่างรอครับผม เดี๋ยวผมจะมาสำรวจที่นี่ก่อนนะผม คือปกติครับผมมันต้องมีบอกนะครับผม แต่ว่าทำไมครับผมเขาถึงไม่บอกชื่อห้องนะครับผม ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผม แต่ว่าทางออกในห้องนี้ครับผม มันจะอยู่อยู่ชั้นบนนะผม เป็นทางออกแบบทางใหม่เลยครับผม เดี๋ยวผมจะออกให้ดูครับผม ช่างมันเถอะครับผม ถึงห้องจะไม่มีชื่อครับผม ผมก็ไม่ได้สนใจอยู่ดีครับผม อ่า แล้วพอเรามาตรงนี้ครับผม ให้เรามา Open Shutter นะครับผม เพื่อเป็นการเปิดนะครับผม อ่า ตรงนี้ครับผม ผมไม่รู้ว่ามันเปิดได้ถึงสองทางหรือเปล่าครับผม หรือว่ามันเปิดอยู่แค่ทางเดียวครับผม แล้วก็เราก็มาทุบกระจกตรงนี้ครับผม อ่านี่เนี่ยครับผม แล้วก็ ออกมาอย่างสู่อิสรภาพครับผม แล้วเราก็จะได้เงินมาแล้วผม โอ้ย กระจกลงมาอย่างนี้เร็ววะ มาแค่นี้ครับผม เดี๋ยวผมขอ สำรวจ แบงค์ใน ชั้นบนหน่อยครับผม อ่า โอเค ยังเหมือนเดิม อันนี้แบงค์ในห้องใหม่ครับผม ห้อง ห้องสุ่มก็อย่างที่เห็นใน ในคลิปนะครับผม ก็ยังเหมือนเดิมเลยครับผม อันนี้เป็นคลิปเสริมนะผม อ้าว ผมเจอบั๊กอีกแล้วครับผม ทำไมมันยังขึ้นหน้านี้อยู่เลยครับผม เกมบั๊กแล้วผม สมควรไปแจ้งอาซิโมนะครับผม ใครก็ได้ไปแจ้งอาซิโมที